สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TOKKIE Channel นะคะ ตอนนี้นะคะต๊อกก็มายืนอยู่ หน้าโรงเห็ดอีกโรงนึงนะคะต๊อกก็จะเข้าไปเก็บเห็ดนางรมนะคะ ทุกคนเห็ดนางรมที่เปิดดอกวันนั้นนะคะ ก็เริ่มเป็นดอกแล้วนะคะ แล้วก็เริ่มโตแล้วนะคะต๊อกก็จะไปเก็บเห็ดนางรมให้ทุกคนดูนะคะ ในโรงนี้นะคะ ทุกคน ไปทุกคนไปเก็บด้วยกันเลยค่ะ ไปดูเห็ดนางรมใหม่ของเรานะคะใหม่นี้คือไม่ใช่วันแรกนะคะ และก็ไม่ใช่วันที่2อันนี้เป็นวันที่3แล้วนะคะ เก็บไปแล้วหลายรอบแล้วนะคะ ก็เลยจะพาทุกคนเข้าไปเก็บพอดี ว่างพอดีนะคะ วันนี้กลับจากไปทำงานที่ จังหวัดกาฬสินธุ์มานะคะ ทุกคนก็เลยจะเข้าไปเก็บให้ทุกคนดูด้วยไปทุกคนไปเก็บเห็ดพร้อมกันเลยกับตอกปะไปด้วยกันเลยค่ะ นี่ก็คือหน้าตาเห็ดนะคะ ที่ต๊อกจะพาทุกคนมาเก็บนะคะ วางตะกร้าไว้ตรงนี้นะคะ คือเห็ดนางรมนะคะ ทุกคน ดูดอกเขาก่อนเลย เนี่ยไซส์ขนาดนี้พร้อมเก็บแล้วนะคะ อันนี้ยังเล็กอยู่นะคะ ดอกเขาจะมีหนา จะมีความหนา ดอกเห็ดนางรมจะมีความหนานะคะ หนาแล้วก็สวยนะคะ กลมสวยนะคะ อันนี้ไซส์นี้ยังไม่ได้นะคะ ยังเก็บไม่ได้ ไซส์พวกนี้ก็กำลังออกมาดูทุกคน ดกมากเลย ต้องบอกว่าดกนะคะ พุ่มใหญ่มาก เนี่ย นี่ก็คือเห็ดนางรม โอเค ทุกคนเดี๋ยว ต้องจะเริ่มเก็บกันเลยนะคะ เก็บช่อนี้ก่อนเลยค่ะ เนี่ย ดึงแบบนี้เลย ไม่ได้เก็บยากอะไรนะคะ เราจะมาเลือกว่าช่อไหนเก็บได้แล้วนะคะ เราก็จะเลือกเก็บนะคะ ช่อนี้เก็บได้แล้ว ใส่ตะกร้า เนี่ยไซส์ไหนที่เก็บได้แล้วนะคะ โยกหน้าโยกหลังโยกซ้ายโยกขวาแล้วก็ดึง ไซส์นี้ทำไมใหญ่มากเลย ดูพุ่มเดียวนะคะเนี่ย สวยงามไหมคะทุกคน กี่ดอกเนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 15 ดอกค่ะ พุ่มใหญ่มาก เวลาวางก็หันดอกเข้าตรงกลางนะคะ แล้วก็หันขาเขาเข้าให้ติดกับ ตะกร้านะคะ กันดอกเขา พังเสียหายนะคะ วันนี้ก็สวยนะ สวยนะคะเนี่ย มีน้ำมีนวลเชียวนะคะ สุดยอด เนี่ย ปลูกเองเก็บเองค่ะทำก้อนเองนะคะ เป็นครูตัวเองนะคะทุกคน มีคนถามเข้ามาเยอะเลย ก้อนเห็ดขายไหมขายไหม ขายนะคะ ขายก้อนละ10 บาทนะคะทุกคน เบอร์โทรนะคะ โทรมาได้นะคะ บอกตอนนี้เลย 081 ไม่ได้อยากขายของนะ ไม่ได้อยากขายก้อนนะ แต่ว่าเหมือน มี FC หลายคนนะคะ ที่สนใจแล้วทักเข้ามาเองนะคะ ก็ส่วนใหญ่ต๊อกจะไม่ลงเบอร์โทรไว้ใน YouTube นะคะ ก็ ทุกคนเข้าไปดูก็เลยไม่เห็น จะไม่รู้ว่าจะติดต่อทางไหนนะคะสำหรับใครที่ดูคลิปนี้ก็ จะบอกเบอร์โทรตอนนี้เลยนะคะ บอกครั้งเดียวนะคะทุกคน 082 919 15 47 นะคะ ก็เดี๋ยวอนาคตต่อไปก็คงต้อง ลงอะไรเยอะกว่านี้นะคะ ในช่อง YouTube ตอนนี้คือต๊อกก็ ทำช่องใหม่ ก็ยังไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่นะคะ ในเรื่องของ ช่องที่ทำให้มันดีที่สุดนะคะ แล้วก็คนก็ติดตามยังไม่เยอะนะคะ ทุกคน สักพักคนติดตามเยอะแล้วนะคะต๊อกก็ จะมีอะไร ใส่ลงไปในนั้นเยอะขึ้นมาอีก เนี่ยตัวที่กำลังออกมาใหม่ก็มี อันนี้ไม่ใช่เม็ดข้าวฟ่างนะคะ นี่ดอกเห็ดนะคะ เลือกเก็บทุกคนไม่ได้เก็บทุกช่อนะ ช่อไหนที่เก็บได้ค่อยเก็บนะคะ ทำเห็ดก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะ ก็คือ จะขยันเดินหน่อย ขยันเดินหน่อยแต่ว่า ต๊อกก็ทำแล้วมีความสุขนะคะทุกคน มีความสุขดีชอบเก็บเห็ด ชอบทำกิจกรรม นะคะ อันนี้ก็นานแล้วก้อนเก่า ก้อนเก่ากำลังจะออกก็มี ประมาณ กี่นาทีกี่ชั่วโมงใช่ไหมคะ เวลาเข้ามาเก็บเห็ด ก็จะดูนะคะ สังเกต เห็ดว่ามีกี่ขนาดนะคะ ในฟาร์ม เหมือนไซส์นี้นะคะ ประมาณ 3 ชั่วโมงก็เข้ามาเก็บได้แล้ว ส่วนไซส์นี้น่าจะเป็นพรุ่งนี้เช้าค่ะทุกคน เนี่ย ดูไซส์ด้วย ดูว่าเราเก็บแบบไหนมันเหลือกี่ ดอก มันขนาดไซส์เท่าไหร่นะคะ มันเหลือเยอะเหลือน้อยแค่ไหนนะคะคน เดี๋ยวค่อยมาเก็บใหม่อีก3 ชั่วโมงจะเข้ามาอีกทีนึงนะคะ ทุกคน อันนี้ไซส์นี้จะเป็นพรุ่งนี้เช้านะคะ พรุ่งนี้เช้านะคะ ก็จะออกมาเรื่อยๆนะคะ ทุกคน เก็บ3 วันแล้ว นี่วันที่4นะ ออกมาเรื่อยๆ อันไหนที่ยังไม่ออกก็จะทยอยออกมาเรื่อยๆนะคะ เก็บไปทุกวันนะคะ โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้ก็ได้เห็ดเต็มตะกร้าแล้วนะ เข้ามาแป๊บเดียวก็คือการใช้เวลาเก็บเห็ดนี่มันไม่ได้นานนะคะ เพราะว่ามันเก็บง่ายนะคะ ก็เหลืออีกเยอะค่ะทุกคน เหลืออีกเยอะต้องมาตามเก็บอีกเยอะทีหลังนะคะ เนี่ย โอเค นี่ก็เป็นการเก็บเห็ดนะคะสำหรับใครที่จะทำเห็ดไม่ต้องกังวลอะไรเลยนะคะ ก็รีบทำเลยนะคะ ถ้าอยากได้ตังค์นะคะ ทุกคน ก็ เห็ดก็มีแต่ดอกน่ารักนะคะ ทำให้เราอยากเข้ามาในนี้บ่อยๆนะคะ ทุกคนทำแล้วมีความสุขนะคะ ทำกับครอบครัวยิ่งมีความสุขนะคะ ก็คือช่วยกันทำมาหากิน ช่วยกันทำงานอยู่บ้านนะคะ เป็นธุรกิจของตัวเองนะคะ มันเป็นธุรกิจของตัวเองนะคะ คือฝนตกก็ทำได้นะคะ แดดร้อนก็ทำได้นะคะ หน้าหนาวก็ทำได้นะคะ ทุกคนเป็น เขาเรียกอะไรล่ะ เป็นงานเป็นกิจกรรมที่มันทำได้ทุกเวลา คือดีดีมากๆเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ต๊อกก็จะขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ เดี๋ยวจะนำเห็ดนี้ไปเก็บก่อนนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ TOKKIE Channel ด้วยนะคะ ทุกคนเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ